โอ้ยเขาสะดุ้งเข้าสารแล้ว ผมก็แบบนี้เนาะ
โอ้ยอย่างนั้นเนาะครับพี่น้อง
เอาบึมบ้ามดูสิไปเอาซ้อยนี่แล้วแล้ว
โอ้ยเขาแว่นเขาอีนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
อย่างเนาะบาดห้องแล้วบาด
ขึ้นโคกก่อน
โอ้เบิ่งหนึ่งสะดุ้งครับพี่น้องอ๋อตกตกตกโอ้ยไปแล้วไปแล้วบาด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขาสะดุ้งหักอ่ะ
อยู่บ้า
โอ้ยอยู่ขาสะดุ้งหักโอ้ ครับพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขาสะดุ้งจนหักเอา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  คนแบกซอยมันฟังไงปะเนาะ เอาเอาอยู่อยู่บันครับ
ไปแล้ว
เรียบร้อยหลุดซ้ำโอ้ยผู้หนึ่งฝ่าไว้หน้ามาพสัน
โอ้ยเหนื่อย
ขาจนหัก
โอ้ย
นานขาดเลยขาสะดุ้ง
เมื่อย